ท่านผู้ชมเคยรู้หรือไม่ว่าสมัยก่อนใช้อะไรในการวัดเสื้อผ้า และสายวัดมีกี่ชนิด และสายวัดใช้อย่างไร และวิธีการเลือกสายวัดที่ดีเลือกอย่างไร เรามาชมคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะณขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับคุณวุ้นจากช่อง Mallika Thaidress ช่องที่ให้สาระความรู้เจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องการตัดเย็บแฟชั่นและบุคลิกภาพ และวันนี้คุณวุ้นจะมาแชร์ข้อมูลเรื่องอุปกรณ์การตัดเย็บที่เราเรียกว่าสายวัด ช่างเย็บผ้าจำเป็นที่จะต้องมีสายวัด สายวัดมีหลายประเภทมากนะคะ แต่เราจะย้อนหลังไปเมื่อสมัยก่อนตั้งแต่สมัยเรอเนซองส์สมัยพระเจ้าหลุยที่ 16 ไม่มีสายวัดหรือมาตรวัด ใช้อะไรในการวัดเสื้อผ้า จะไม่มีไม้บรรทัดใช้กันใช่ไหมคะ เราก็เลยจะใช้กระดาษ เป็นแถบกระดาษนะคะ แล้วก็วัดลงไปบนตัว ช่างแต่ละคนก็จะทำการ mark